มาอยู่กับ วันนี้เรามาเปิดช่องนะฮะมาอยู่กับช่างสจเก่า มาเก็บผลผลิตมือนี้ เก็บผลผลิตที่ สร้างเวียน
สร้างไว้ก็ไป
สร้างเวียนกับ บางเก่า
<laughs> อ่า อุ้ย อ๋อ ถ้าจะมาตัดแบบเป็นเครือถ้าจะเอาลงแบบเทเลวีนะ อืม
เอาคนดูเนาะ
ยายมันจะมาอื่นไหนตัดเอาเตี้ยตัดเอาเดี๋ยวมีสันบ่วะ
มีแต่สัน นวดตัวจังวะ ผ่าตัวนี้พ้นเองกับมือ
ผ่ายังก็โอ้ยสจ
ผ่าได้หนึ่ง
ได้หนึ่งบ่
อืม
โอ้ดูมันใช่ปะ
อืม
โซ่เนี่ยที่แล้วเอามาโซ่กล้องกันที่เลย
จำบ่ดิ
เป็นยัง
จำบ่ดิ
โอ้มันก็น้อยแล้วซ้ำนี่
โอ้
ตัดไปเรื่อยๆ ตัดไปดีตัดไปดี อืมอ๋อยึงยึงยึงกัน วีที่เท่าไหร่
ที่สี่
วีที่สี่แล้วนะ
มันเป็นยังไงตัวโอ้ตัดได้หนึ่งว่ะ ผมไปยังไปยังทำไม
ฮะเขายังปะเดี๋ยวมันจะถือตัวไหนอีกกูเบิ่งนี่
เสือไปตัดกลัวเป็นดากเป็นดาก
<laughs>
<laughs> ชักบอก
เอ้ยอย่างมันวางมือได้สจ
พูดเองเขามือจะคล้องมาจากเนาะแต่เก่าเนาะ
ค่อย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  เออ โอ้ตัวนี้แห่งใหญ่โซ่ก้อนโซ่ก้อน
มันอยู่เทิงชุดเนาะตัวนี้มันเกิดก่อน
อ๋อ
มันเกิดก่อนไงก่อนนะตัวนี้
สองสี่ห้า ปีที่ห้าแล้วเนี่ย โอ้ ที่หกว่ะ โอ้ กัดเถอะว่ะ เอาตัวมาตั้งตัวมาตั้ง โอ้ยตัวฝากมาเด้อ ตัวมาตั้งก่อน เพิ่งตัดเด้อให้มันปรุงหน่อซะก่อน
ว้า จะอ่อนไปยัง
เอ้าเขาจะได้
ว้าว้าว้า
เอาหน่อไปปลูกอีก
ปุ่งมันกับน้ำกระนาวลูกน้องลูกพ่อเม้นนี่สิ
ว่าความหมายคือให้มันปรุงหน่อทั้งขาง
มันปุ่งเองเออมันตัดออกชัดมันกระปุ่งมานั่นเขาตัดนะ นะเห็นหมอหมอตัดนะ มันก็เกิดอีก มันก็บริทีมเงามัน
นั่นบ่ เอาตัวมาตั้งก่อนตัวอย่างตัด โอ้ โอ้ยลูกอะ อยากเกี่ยงไปลอยอยู่ <laughs> โอ้ย ลูกสจ สจนัน
เครื่องออกประตัดปะ จับเลย
หนึ่ง สอง โอ้ ก็แต่ว่าสจเนี่ยว่าว้าคนจะเกี่ยวพี่นี่ สาม สี่ ไปแล้วก็บ่มมันสองมือ
ถีบลงทางกระสานเขาอะ
ห้าหก ทั้งเบิดเจ็ดหวี นั่นบ่
เจ็ดหรือแปด
ทำไมก่อนมานั่งก่อน ทำไมก่อนทำไมก่อน
มีแต่วี
เออทำไมก่อน
หนึ่ง
อืมเอา
สอง
อืมเอา สาม
เจ็ดวี
อืม ปีหนึ่งมีจักหมากซะจ้ะ นับมาก่อนได้ ปีหนึ่งมีจักหมาก เทียบใส่แขนมึงดู เดี๋ยวก็
เดี๋ยวไปมีแต่ว่า
โอ้ตะ
สองสี่หก แปด
ซ้ำ
สิบ
ซ้ำจะมาของเจ้าเนี่ย
สิบสองสิบสี่
ฮะซ้ำจะของเจ้าเนี่ย
โอ้โหไปซ้ำเลยมีแฮะมันคักแล้วเว้ย
ฮะ
เอาไปซ้ำนี่มันคักเลย
ฮะ นี่บ่ซ้ำนี่บ่ ซ้ำนี่บ่ว่า
แล้วนะ
ฮะ
ต้องผู้ชายแล้วนะ
เบิ่ง โอ้ย
กระโปดเหรอ
หน่อยแท้นี่นะ
เหนียวบุวิรถถกแล้วนะ เอาใหม่ตัดตัดตัด
ตัด จากนั้นเก็บมาแล้วก็ตัดต้นมันออกเลยเนาะ ถ้าปล่อยไว้ก็เน่าทิ่มแล้วล่ะ อ๋อ ได้ซะ ตัดต้นทิ่มบาดนี้ เพื่อให้ต้นใหม่ขึ้นมาแทน สุกเขียว โอ้ย อืม
หมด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  หมดได้
นี่ ลูกมันก็เกิดขึ้นมาแทนปีหน้าเก็บมาอีก ยังหลายเครืออยู่เนาะ ยังจะเครือซะ
จากมันมีจะเคลื่อนลงเปิด หลายเคลื่อนอยู่
เอ้ย พามาหนับมึงดูมาพี่พี่ นี่เครือหนึ่งนี่ หอกจักสิทันผู้เจ้าเขาหรือบ่ได้แหละ <laughs> อยากเขามาลอยอยู่เด้
ยังอยู่ หาเครือ
เครือใส ใส
อยู่ด้วยกันสี่หาเครือหาเครือ
เห็นบ่โอ้ยจะเครือใหญ่ๆ นี่เครือหนึ่งนี่ กำลังใหญ่เนาะ นี่เครือหนึ่ง อันนี้กำลังปรุงใหม่ นี่อีกสอง โอ้ยทำจะกิน โอ้ เอาเชิญชวน
ไปจะได้เมาเด้อ
หึ
ไปจะได้เมากวน นมใหญ่ให้ฟรี
แจก แจกบ่
นมใหญ่ให้ฟรียัง
อะไรนะ
นมใหญ่ให้ฟรี นมบ่มีนมบ่มีไว้เขาเฮือน
ขนม <laughs> สจได้กล่าวไว้นมใหญ่ให้ฟรี นมบ่มีเนี่ยบ่ให้เข้ามาใกล้ อ้อ ดูขยันเนาะ ตัวนี้แบ่งโซ่งดูต้นกล้วยนี่
บอกว่ายางมัน
แกไปทิ่มเลยไป
กินก็ได้โตได้เสือดาวกะ
ดูเนี่ยว่าสจเนี่ยว่า สิมีผู้แอบปลื้มนะบ่วะ ฮะ
นี่ดอกเว้ย
สิมีผู้แอบปลื้มนะบ่จังวะจักเทื่อวะ วิธีเฮ็ดให้มันลดน้ำหนักลงสิได้อ่ะ
นี่จ้ะ
เอ๊ะตอนนี้มันหนักอ่ะเขาจะได้ไหมมันหนัก <laughs> โอ้ย เบื่อ เออ ว่าหมุกนี่ก็เล่นยากใช่ไหมตอนนี้
น่ะ
โอ้ย
จบลดน้ำหนัก
จบไหม
ลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนัก
เออเห็นบ่นี่วิธีมัน
โอ้ย จะนานไหนได้กวาดกวาด จูดเลย
บ่ดูบ่ไหวดอก มันแห้งก็
เฮ้ยตัวน้ำมันแห้งแล้วได้ จากคลิปก่อนที่เฮาเมียนต้นกล้วยดัดต้นกล้วยเนาะมาจูดระบาด
กินมะพร้าวก็ถิ่มมัน
มันหล่น
แล้วบ่กินจักเทื่อ
มันมันแก่
กับไฟประจูด้วยกินหน่อยอยู่ มาเพียงจบคลิปในเสนี้เนาะมื้อหน้าพอกันไหม ซีซั่นหน้าสิมีหยังก็ตามเบิ่ง